ใส่เลี้ยงทานภัตมโนโภชนาอาหารโคสุเนวสิจัดให้ต่อแต่นั้นอันบางพ่อพ่อทั้งหลายเข้าทั้งหลายใต้ตกแต่งแปลงไว้ด้วยอิสัพพสันพิงเจ ແນ່ປາມັນກົງຈໍາແດງຍໍາປຽນເປັນເຄື່ອງຊິລະເຄື່ອງຈາມີທນໍາແຖວໃສສິນຕົມແກງສົມຊິກະເພືອແກງບຸນໃສມາກ จามงายนดาบหัวคว้ยใส่เพียยอมกหมอกคอใส่เท่าเมื่อมาเขือกาปานแดกมาหางแปบกับนำพากเท่าพามมังละพาลอมันก็เดียวลังเห็นทุกภาคหวกนาเห็นทุก ถ้าหาเห็นของกินได้มันก็หัวยุยงี้ยุ่งนี้ยุ่งเลยี้หนาความนานอยากนำได้ไก่เทาผีเผยสากจวามเทาหีบจวามกวามากินผักทำนินเต็มปาก เส้นปลามากเดือลายเท่าพังมักลาพาโลมันก็เก็บขาหมูใส่นี่ไลนี่ไลนี่ไลยนี่เลยนเยนเก็บขาไก่ใส่นี่ละนี่ละนี่ละนีลละ เกียวปากพ้ำเดียวฟุ้งหูงเขียมหมกหน่อยจนดื่มเสียตาตอเกียต่อตมีนเขี้ยมพามเทาเอาสาธุสมภาอันฝากบอกไปเอื้นทั้งหลังบวหมาแน่อีแม่เอ้ยก็นั่งอยู่เออจ้าจ้าจ้า ปอหอดใช่แหละวันนี้ยคอยดื่มก่อนเทศุ <c oughs> <c oughs> ขีตาทอเกตเตาเนาะเออเขียนตามทอเกตเตามีเขียนเขียพามเทาเอาสาตุให้เจอยันเก่งเสียงไหลเลยแม่เด้อเอาอิตฐพามาพในวันอิตฐพามพในวันนี้เด้อ เออก็ต้องม้วนตรงซื้นนะโบต้องนั่งนาบูดบ่ได้ได้ฟังเถพพอมพรแต่นั้นมันก็กินมากเผาหมดเจ็ดแองกินแขงหมดเจ็ดมอมอลาสีหพ่มามก็ Sẽ có một Mình có chính nhỏ Khương bán Mà sốt Có thuần thuần Đeo đeo buồn bạc Hãy cháy Mưa bướng Xa em Bài Áo khán Mạc mà, mà Khéo mưa bướng Xa em Sâm phạt Nào nèo uh cược đi đưa đi đưa mưa subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ខ្រូពីដ្លានបានទ្លាដែលទាក្លានទ្លាខ្លា อย่ามาสภามหนอยจางวมอยรวงคจะมพอยาอยดิคมอยนอย็จงม น้ำไหมพร้อมคิดไว้ท้องพร้อมแบบท้องพร้มกอ thòng tham còn bom thì có chín áo ha phăng khí ma phòn sèn nam bà hành tham chiên vai thòng tham nẹp thòng tham còn bom nẹp บีบีพามก็แตกปองกำพามพาม,มก็แตกปองท้องพามก็แตกปุ๊บ<อ>ท้องพามแตกเฮ้ยท้องพามแตกแล้วเด้อเออพอได้กินได้ก็จะต้องพามแตกคือตาพามเออ จ้างมาในตอนนี้แต่ก็วแตกเสื่อๆหลอกยุมบุญฟงเธอคงพญาบลมาสีสนใสเพียสองล้านสามล้านแต่เสี้ยวหลานตายสามคนแต่เสี้ยวหมอมุนตายก่าแต่เสี้ยวผุเท่า เสวผู้สาวตายหอยแต่งใส่เด็กน้อยตใจพ่อพันธุ์นี้บ่ท่านขาขาหันแต่งใส่หัวพ่อใหญ่บ้านก็ไม่มีโมลันยังบ่ถึกตั้งแต่อาตมานั่งโย่เถืงธรรมา บ่มีเจ้าสิไหลเสียทิ่มมินเด็กไฟกับธงยาม3บ่อกับทั้ง3อีเด้อกุบห้างกันห่มเพลนกับทั้งคันถู่ม่เฒ่าหอยเกาหอยสังเกากี่กาดว่าอื ทิมไม้แก้ไผนเนโอ้ยคนทั้งหลายเพื่อนันตายย้อนเจ็บตายย้อนไทตายย้อนตกกกไม่ควยสนและผาและฟ่าผาอีลุงผามบาดพระเจ้าอีลุงผามน่นาะ ตายย่นแตกหากล้นให้คนเว้าสาเด้อนะเจ้ามากินเนื้อล้นนะเจ้ามากินคือลังเิลลงหวยก้อยสิ้นค้อยกับมากทั่วลาบเดือดงัวหมดเจ็ดสามอีเลงเป็นสังเจ้าสิบอตาย ลาวมากหลายแมนมัมตํามากทั่วเพิ่นขอเลี้ยงอีกอันนึงเล่ามากหลายซ้ําแม่นน้ําต้มเพียในยอสดอยู่บ่เศร้าพากกะเล่าลาบก่อยซอยลงเป็นเส้นเหมดตั้งสกะละมังพละแม่ใหญ่ยังบ่อิ่มทอง ไปกินหินแต่ก่อนเพนนะสินพวงตาเปล่าล่องซอยว่ากินเหนหมดไปตั้งจิตเขียจุนได้เอาไปเสียงลอกยุ่มเงยสามสิบเก็บจนว่าเกียงไปกินดินว่าทดล้อ gióng hay thế gia thô xuống chẳng qua không được ba ô chẳng qua không được ba ô thế hay lau thưa là xóm xám ổng thế hay lau thưa là xóm xám ổng cả lớn ơi bọn thòm phải kinh đầy để bò luôn เอาลานโจไว้นี่ตามพำตายบ่มีญาติของทุกสิ่งตลอดสิ้นน่ะก็คนเข้าโสพระคังน่ะวัดนี่จะกล่าวพื้นพญาใหญ่สุนใสคิดฮอดบุตรสายใจทําให้บ่มีวเหลานมา แล้ยวพระผู้บนก็แจอนนะยากให้เวทสันดอนกลับคืนมาเจ้าสุวรรณเจสฐาานดอกวันไหวต่อจากนั้นก็จึงไม่เทือนาบอกเสนา มาเว่เพื่อสิซื่นเผอเฮดจอยกับเขาสุนคอน่ระาชนก็เฮ็ดพรอมอยากได้นอะองค์กษัตริย์วเนียงดูซ้ายกาทางทั้งให้ทางโก บอนได้สูงกะขุดทียมบอนได้ทุกกะทมเติมไผก็เฝ้าลกเขินทางทั้งทากถนนจังว่าทุกทุกทานบอได้ว่าหญิงใส่คนทั้งหลายเนื่องน้องสว สงสันใส่เตรียมแผ่พลเจ้าเฮียบห้อยสิเดินเข้าแหขะวนนายตอนนี้นั่นจังว่าทุกทีทวนเคลื่อนใหญ่จะสิทีใน12ค่อเที้บ่ว่าเนือเด้อต สียลมดินสีลมทะลายพังไงเอ้อยตามทางทางมีสาทุแองโอวังตาจากทุ่งหยังปิวเบิรเหนียงไล่เดียลาลาดปาลาบรวยกวยอ้อยโดละหอยว่างดงามให้ไปคือไหลไปคือเจ้าจังนา ก็มากลายลายดล่นอลาหนคุ้งฝ่า ໃສກະທາງເຮົາໂຕຕາຈັກແມນຍັງຝន់ກຕະລົບ້ນຝន់ໄຫປຮັບອົາອງສີພຍັງໍແຕກເພນເອີ chắn bò thắng nặng nắp lại vẫn đại mơ chẳng đơn thương theo thư ăn vẫn đang đến thông tin đến pha cao văn ngoài nói đứng này cầu thương kiệt bông cổ อลกลงแล้วข้าให้แถวเป็นวงล้อมพางผ้าดงนิทานิ้งเสียงวันนึ่งเสียดจอ ความหอมสุขขันธามาตเม สักขัติต่อไปพระ,ะบุญดีกันสักขัตินิมนต์เด้อขาหน่อยเอานิมนต์นิมนต์มาหอดะบอพระบุญดีเอทาทั้งนั้นกมวนทั้งนี้กมวนคือกันเดอทั้งนี้ก็จะนั่งอยู่เสือๆได้ลูกไดเจ็บขาเจ็บแข้งไดน <laughs> นั่งหลายนี่ เจ็บอ่อนๆแอะๆได้ลูกไหนโอ้ยบ่ได้เลยแม่เอ้ยจังวะเทศจบแล้วใก่สิจบได้เลืองยอมแม่เด้อท่านไปแล้วให้เป็นผลท่านแก่ผลท่านทิพย์เด้อแม่เด้อหยิบสตางไม่ถงหยิบเอาเงินไม่ถงให้ไหลคืนเจ้าโฮมเตา โอ้ยมวนมวนปัญญังอีแม่มวนจนขอ้อแหกมวนจนขอ้อแหกเอาสาธุแถมสมพานอ่แถมสมพานกระบ,บุฮะ